สวัสดีครับ ยังอยู่ในบทที่ หนึ่ง กันอยู่นะครับ เรื่องของจริยธรรมและบรรทัดฐานทางจริยธรรมนะครับ แต่ว่าเราขึ้นบทที่ สอง หน่วยที่ สอง กันแล้วนะฮะหน่วยนี้มีชื่อว่าจริยธรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งก็จะมีหัวข้อที่หลากหลายดังนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของอ่าเราจะพูดถึงเรื่องของ Fact Opinion แล้วก็ Half-Truth นะครับ เรื่องของความหมายและความแตกต่างของมันนะครับ เรื่องของ Misinformation นะครับ เรื่องของอาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ Cyber Bullying นะครับ แล้วก็เรื่องของ Toxic People นะครับ ซึ่งตรงนี้มันคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะครับ เราเลยตั้งชื่อหน่วยนี้ว่าจริยธรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Fact และ Opinion กันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรและมันสำคัญอย่างไรนะครับ Fact นะครับ Fact Fact คืออะไรทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องของ Fact กับ Opinion มันเป็นสิ่งที่ควบคู่กันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเวลาเราพูดถึง Fact เราก็จะมองถึงเรื่องของ Opinion ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่นะครับ เวลาเราจะพูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะดูดู Fact ก่อนนะครับ Fact คืออะไร Fact คือความจริงนะครับ ตามชื่อมันเลยครับ Fact ก็คือความจริงนะฮะความจริงคือสิ่งที่โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นความจริงนะฮะพูดแล้วอาจจะดูงงๆเนาะคือสิ่งที่มีอยู่จริงนะสิ่งที่เกิดขึ้นจริง สิ่งที่มันเป็นจริงๆเนี่ยนะครับและสามารถยืนยันความจริงนั้นได้นะ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า เราจะบอกได้ว่าสิ่งใดเป็นจริง เราต้องสามารถยืนยันมันได้ว่ามันจริงอย่างไรนะ แล้วก็ความจริงเนี่ยนะสามารถสรุปได้ว่าความจริงก็คือสิ่งใดก็ตามที่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นจริงนะครับ ส่วน opinion ล่ะนะครับ opinion คือความคิดเห็นครับ แปลเป็นไทยก็คือความคิดเห็นนะความคิดเห็นเนี่ย ไม่ใช่ความจริง อ่ะ ทำไมไม่ใช่ความจริง opinion ตามชื่อนะครับ ชื่อมันบอกเป็นความคิดเห็นนะ มันคือสิ่งที่ผู้คนเนี่ยเชื่อครับอ่ะมีความแตกต่างนะความจริงกับความเชื่อนะครับ ความ ความความเชื่อเนี่ยนะครับ คือ ความคิดเห็นเนี่ยคือสิ่งที่ผู้คนเนี่ยเชื่อ หรือว่า บางสิ่งบางอย่างนะการที่บางคนเนี่ยมันมีความรู้สึกกับบางสิ่งบางอย่าง เน้นไปที่ความเชื่อความรู้สึกนะฮะ ซึ่งในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับสิ่งนี้ก็ได้ อาจจะไม่ได้ยอมรับความคิดเห็นนี้ก็ได้ นะครับ แต่ ไม่สามารถที่จะพิสูจน์หรือว่าหักล้างมันได้นะครับ งงไหมครับ ถ้าไม่งงถ้าถ้าถ้างงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ลองเปรียบเทียบกันครับว่าการที่เราจะพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งแล้วเราบอกว่าเนี่ยสิ่งนี้มันเป็น fact หรือมันเป็น opinion เนี่ย มันมี ลักษณะที่มันสะท้อนอยู่นะฮะสะท้อนอยู่ในคำคำพูดการใช้คำตรงนั้นนะครับ เรามาดู fact ครับ เช่น รายงานประจำปียืนยันว่าคำว่ายืนยันนะฮะนักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบว่านะตามผลการทดสอบ จากการสืบสวนแสดงให้เห็นว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะฮะอ่ะ ลองดูการใช้คำของเขาดูนะฮะยืนยันว่าค้นพบว่าตามผลการทดสอบเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคำมันจะเป็นไงครับมันจะมีความชัดเจนในตัวของมันนะมีความหนักแน่นในคำพูดนะครับมีการยืนยันในสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงนะมีความชัดเจนในในการสะท้อนนะให้เห็นว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่มันมีจริงๆนะยืนยันว่าเนี่ยยืนยันแน่นอนแสดงว่ามีการพิสูจน์มาแล้วนะครับเพิ่งค้นพบว่าค้นพบก็คือค้นพบอะนะครับเจอว่ามันมีอะไรนะสิ่งที่มันไปค้นพบเนี่ยเป็นอะไรเขาก็เห็นในสิ่งที่เขาเห็นถูกไหมครับตามผลการทดสอบนะตามผลการทดสอบก็หมายความว่ามันมีการทดสอบแล้วแล้วก็เอาไอ้สิ่งที่ทดสอบเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับจากการสอบสวนแสดงให้เห็นว่าแสดงให้เห็นคือชัดเจนนะฮะแสดงแสดงออกมาอย่างชัดเจนนะฮะคราวนี้เรามาดู opinion บ้างนะฮะความคิดเห็นลักษณะของความคิดเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะลองมาดูตัวอย่างนะฮะเขาอ้างว่านะเป็นมุมมองของเจ้าหน้าที่ว่านะรายงานโต้แย้งว่านะครับนักวิทยาศาสตร์หลายคนสงสัยว่าอ่าอย่างที่บอกอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของของรูปประโยคนะฮะแต่ว่าลองสังเกตการใช้คำเขาดูเป็นมุมมองของเจ้าหน้าที่ว่ามันเป็นมุมมองนะฮะมุมมองหมายความว่าแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันก็ได้บางคนอาจจะมองแบบนี้บางคนอาจจะมองอีกอย่างนึงนะอาจจะมองแตกต่างกันอันนี้เกิดขึ้นได้ก็แสดงว่าถ้ามันมีความแตกต่างตรงนี้เกิดขึ้นแสดงว่านี่คือ opinion แล้วนะรายงานโต้แย้งว่ามีการโต้แย้งสิ่งที่โต้แย้งหมายความว่ายังไงครับมันต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วแล้วถึงมีคนมาโต้แย้งก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนกับสิ่งที่มีคนมาโต้แย้งเนี่ยมันไม่ตรงกันสองคนสองฝั่งเห็นไม่ตรงกันเคยมีสิ่งนี้อยู่แล้วมีคนไม่เชื่อว่ามันเป็นมันควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เอาอะไรบางอย่างมาเพื่อโต้แย้งสิ่งที่โต้แย้งเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอาจจะกลายเป็น fact ได้สักวันหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการโต้แย้งเกิดขึ้นมาอีกไอ้สิ่งที่ถูกนำมาโต้แย้งก่อนที่มันจะได้รับการพิสูจน์ว่าจริงเนี่ยมันก็ถือว่ายังเป็น opinion อยู่นะครับนักวิทยาศาสตร์หลายคนสงสัยว่ามันก็คือการสงสัยอะครับสงสัยแล้วก็ต้องพิสูจน์ถูกไหมครับอ่าถ้ามันยังไม่ได้รับการพิสูจน์มันก็ยังเป็นแค่ความความความรู้สึกความเชื่อความคิดคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นสงสัยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าก็ต้องพิสูจน์ก่อนก็ต้องมีการดำเนินการอะไรบางอย่างเพื่อให้มันยืนยันได้ว่าสิ่งนี้เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นความจริงๆนะฮะตรงนี้เราน่าจะมองเห็นได้แล้วว่า Fact และ Opinion น่ะมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องของการที่จะอ้างถึงการที่จะเอาคำมาใช้นะครับทีนี้มันมีสิ่งที่ต้องพิจารณาครับว่าสิ่งใดเป็น Fact หรือเป็น Opinion เนี่ยมันมีสิ่งที่ควรจะต้องเอามาใช้ในการพิจารณาหลักๆเลยนะครับเราเรียกมันว่า context ครับ context คือบริบทนะฮะ คือความหมายอ่ะถ้าเอาตามความหมายโดยตรงก็คือเป็นสถานการณ์ที่แวดล้อมอยู่กับเหตุการณ์นะ คำพูดหรือว่าความคิดนะ และอยู่ในแง่มุมที่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์นะอะไรที่มันอยู่แวดล้อมอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยเราเรียกมันว่า context หรือว่าบริบทนะครับ ซึ่ง Fact กับ Opinion เนี่ยนะครับมันจะต้องอยู่ภายใต้ context นั่นหมายความว่ามันต้องมีบริบทประกอบด้วยนะครับถึงจะสามารถสรุปได้ว่ามันเป็น Fact หรือมันเป็น Opinion นะถ้าอยู่ๆเราพูดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะโดยไม่รู้บริบทของมันไม่มีการอ้างถึงบริบทนะเราจะไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้มันควรจะเป็น Fact หรือมันควรจะเป็น Opinion กันแน่นะครับ ลองมาพิจารณาตัวอย่างดูครับอันนี้เป็นตัวอย่างน่ารักน่ารักนะฮะที่เอามาพอจะเอามาเล่ากันได้นะฮะสมมุติว่ามีคุณแม่กับมีเด็กชายนะฮะเด็กชายจะเป็นเด็กน้อยนะฮะเด็กชายบอกว่าก็อาจจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนมาเนาะนะแล้วก็กลับมาบอกแม่บอกว่าเนี่ยแม่ครับเมื่อคืนนี้ผมไปงานปาร์ตี้มานะผมเนี่ยกินขนมหวานไปเต็มรถบรรทุกเลย ลองคิดถึงรถบรรทุกครับรถบรรทุกคันใหญ่ไหมอ่าแล้วเด็กเป็นไงครับเด็กก็คือคนน่ะนะครับก็เป็นเด็กตัวเล็กๆคนนึงแล้วรถบรรทุกที่มีขนมอยู่เต็มนะแล้วเด็กคนนี้เขากินเข้าไป มันเป็นไปได้เหรอครับอ่า มันเป็นไปได้เหรอที่เด็กคนนึงเนี่ยจะกินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นได้นะฮะ อ้าวคราวนี้ต้องมาดูบริบทก่อนว่าคำพูดของเด็กเด็กคนนี้นะครับมันควรจะอยู่ภายใต้บริบทของทั้งผู้พูดก็คือตัวเด็กชายเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ฟังก็คือคุณแม่ของเขา นะครับ ซึ่ง บริบทของเด็กชายก็คือ เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้กินขนมไปเยอะขนาดเป็นรถบรรทุกจริงๆก็ได้นะฮะแต่ว่าเขาคุยกับแม่เขาไงนะคือลูกแม่กับลูกเนาะอาจจะมีความสนิทสนมกันมากมากเลยล่ะนะครับ สิ่งที่เขาคุยเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าเขากินขนมหวานไปเยอะมากนะฮะแล้วก็มากขนาดไหนก็ต้องมีการเปรียบเทียบให้มันดูแบบอลังการไว้ก่อนว่าโอ้มากขนาดนี้เลยนะเป็นรถบรรทุกเลยนะเยอะเป็นกองเป็นภูเขาเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้คือบริบทนะ บริบทคือเด็กชายเนี่ยพูดกับแม่เขานะลองเปลี่ยนว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เขาไปพูดกับคนอื่นเช่นเขาไปพูดกับคุณครูนะซึ่งเขาอาจจะมีความเกรงใจหรือไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นนะที่อาจจะต้องเด็กเด็กอาจจะเกรงใจมากกว่าแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะไม่ได้เปรียบเทียบขนาดนี้ก็ได้เขาอาจจะบอกไปตามตามความจริงเลยก็ได้ว่าเมื่อคืนนี้ผมกินขนมหวานไปสามจานห้าจานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเราสามารถพิจารณาได้ว่าไอ้สิ่งที่เด็กพูดมาเนี่ยมันเป็น fact หรือเป็น opinion โดยดูจากบริบทของเด็กคนนี้นะครับ สิ่งที่คุณแม่ได้รับมาจากเด็กชายเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็น opinion เพราะว่ามันยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นความจริงนะครับ เป็นรถเป็นรถบรรทุกจริงหรอนะฮะคุณแม่ก็ต้องถามต่อครับว่าเออ รถบรรทุกขนาดไหนล่ะคุณลูกลูกกินได้เยอะขนาดนั้นจริงๆหรอนะครับไหนดูซิทำไมถ้าเกิดรถบรรทุกเนี่ยลูกป่านนี้ลูกคงไม่ได้มายืนพูดอยู่ตรงนี้แล้วล่ะนะฮะลูกอาจจะท้องแตกไปแล้วนะครับก็จะต้องคุยกันต่อนะครับเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ opinion เนี่ยนะครับมันเกิดเป็น fact ขึ้นมานะครับสุดท้ายคุณแม่ก็อาจจะถามว่าไหนหรอรถบรรทุกจริงหรือเปล่าคันนั้นคันขนาดไหนนะถามไปถามมาลูกอาจจะสรุปได้ว่าโอเคมันไม่ได้เยอะขนาดรถบรรทุกหรอกแม่มันก็แค่ สี่ห้า จานน้ำที่หนูกินไหวอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะ โอเคครับตอนนี้เราได้รู้จักเรื่องของ Fact Opinion แล้วนะครับว่ามันอยู่ภายใต้บริบทด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือเรื่องของ Half-Truth นะครับโอเคครับสำหรับในสไลด์นี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับ